จับสวยๆนะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สามโล
มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่
อ๋อเป็นอยู่
เคยทำ
ะ
เอาฮะมันเป็นพันธุ์อันนี้เนาะ
คนละพันบ่
เป็นพันธุ์บ้านๆนั่นเด้พันธุ์อะไร
ปกมาตึก
ว้าว
กระตกเป็ดมาด้วยสิ ได้บ่เฮ้ย
เปิดหม้อไม่มี
กระปุก
ไม่มีข้าวสุกอาหารมาเปิดกระปุก ไม่มี ไม่มีข้าวสา
<laughs>
รมานั่งจันจอจันจอขอทอน ขาคิดเบ็ด ขาคิดเบ็ดนาน แย่ ขอคิดเบ็ดนานขอทาคิดเบ็ดนะ ขอทาตกเบ็ดนะเอาไปละ ขอทาตกเบ็ด เดี๋ยว ทาตกเบ็ด
ได้จักโต
เออจ้าน่ะต้องได้แนวอ้อยเนาะ
ยังบ่เห็นจักโต
อ๋อแต่มันตัวใหญ่แท้อุ้ยป่าเลี้ยงน้องวันแต่ตัวใหญ่แต่ว่า
โอ้โห
เธอจะไปยืนใกล้เขาว่า
มันตอดอยู่
ต้องต้องลบลบมันเฮ้ย
ห่างจุก
อือฮึ เฮ็ดอะไร
น้ำตื้นเจ้าคือใส่ปอมยาว
ลบปล่อยมันเห็นเฮา
แต่จมมนต์นะรู้จักผู้มีมนต์มีหยัง
มนอันสังทองเด้
เออมนต์เอิ้นป่าเอิ้นปู่นะ
สงสารแต่แม่
ป
<laughs>
ปลาบ
ากแข็ง
ู
คือสิพบบ่ละป่านนี้
อาศัย
มันคือสิมาแล้วหกเสียงแซวๆอยู่
โอ้ยมือนั่นแห้งทั้งปีบทั้งโฮก็กินคิดเอาคิดเอา
เออ มีแต่ปลาซิว หรือว่ามันเบิดละบ่ป่าเยี่ยมมาลาตึกไปเบิดละ
ยุ่มๆ โอ้ยเขากำลังเริ่มกลมแล้วนะจ๊ะนะกลมนะ
เนาะข้าวงามมาเลยพี่น้องเอ้ย
งามแล้ว
มันก็
ตะวันลันทุ่ง
สุดใส่หูใส่ตาหน้านางวันบ่ตัวนี้
แล้วใส่
อือนาเบิ้งนะ
แล้วใส่ปุ๋ย
หน้าดำก่อนบ่ดำก่อนหมู่บ่
ย้อได้ของเพิ่น อืมคืนนี้ตะวันดำก่อน
แล้วใส่ปุ๋ยเด้เร่งเอาเร่งเอา
ของ แม่ยานางเฒ่านี่ก็งามอยู่เด้อปี
ตัวนี้นางใส่หน้านางมาลาแล้วได้ซะ
พูน
โอ้น้ำมันล่าน่ะอยู่เที่ยงกันแล้วแล้วนะหน้า
บ่ได้บ่แล้วนี่ลงไปบ่ได้บ่แถวนี้
หน้าให้ร้อยเมตรบ่นางอามล่าอะไรทั้ง ทางนี้ห้องเบาหมี
ทางไหนเออทางพุทธบ่มี
อืม
ทางไอเลินได้ซะ
ทางพุ่นให้เดินสุดพุ่น
ไอเลินส่วนสุด
เมื่อมาล่าน่ะแท็กสุดใจ
นางมาลาอยู่เที่ยงพุ่นติ
หน้าให้ร้อยเมตรน้องอำมาลานะ
ก็ให้ไปอยู่หัวให้ไปนาพุ่นแล้ว
อยู่เที่ยง
อ้าวง่ายอีกแล้วบ่ มองนี้ไม่มีแต่บราซิล
มันคือบ่เอาอะ
ยืนจนขาแข็งยังบ่ได้จักตุ
มามี
นะเป็นนั่นวะ
แต่ตอนตึกมัน
มื้อน่ะคือหมานแท้เนาะ
โบะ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 
โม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 
มื้อน่ะเจ้าคือหมาน เออมึงปิดไว้
เราสิถาเก็บป่า
มันเอาหยังเฮ้ยมันออยน่ะ
มันย่านผู้ถ่าเก็บแล้วมันจะบ่มากิน
ไม่เห็นสีสมบอก
เออ
อะไรเงินเฮง เฮงอมรา เราได้เป่าเสือได้อยู่หวะ
เออบ่เอื้อมา เจ้าผู้มานน่ะไป
ตอดอยู่หวะ
ผู้ใดสิมานกว่ากันเอา
แค่เอาปลาข้อง่ายแค่
อืม
อืมนี่เรื่องเรื่อง
ใช้มันเลี้ยงอยู่ด้วย อืม
เพื่อนสิเก่งแท้
เบิ่งในขู่มันนั่นเด้ตกคือปลาเค็งมันใหญ่นี่
จำอำมาลามันก็ตกปลาได้บ่ ถามมึงได้บ่เช้า
ได้ตัวนึง นั่งคิดเอาในน้องเอามาเอาน้องตะวันแหละกระทำทาลงมาจุ่ม
แม่นบ่
ปลาเลีย
โอ้นางได้โตหนึ่ง
ใหญ่เติบเลยนะปลามันเลี้ยงพันนะกะ
นางเอาหัวอาหารมาเกลือเอาคักแน่
เอามาล่อนะแค่นั้นจะตัวล่อ
ใส่ร่างกายล่อเขาก็บ่กิน
อืม
ต้องใส่เหยื่อเดี๋ยวใส่อาหารเม็ด
อาหารแม่นมาอยู่ มันลงอยู่เบ็ดมึงน่ะ ว่าไปกวกโคตรในหนองจะว่าได้กู
บ่ได้น้ำ
ในบ่ายผ่านกกคารินเออกกลินแม่นเด้ โอ้ย ไผว่าควันกูวะ
เขาก็ซื้อตั้งหากเขาก็จ้างตั้งหากอันนี้
เฮ้ยเมื่อคืนเขาเห็นในสาย
อ๋อกับโปรอ่ะ
อ้าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ที่เอาค่ะได้กระปู
โอ้ย
ได้กระปู
นึกว่าได้อย่างเจ๊กแจวแจว
เอาบ่
เอาโลด
แต่งามมันนั้น
เอาแต่ง่ามมัน
ไม่กินปูเนาะ ฉันกินแต่กล้ามมัน
ปล่อย ปล่อยมันเป็นพ่อพันธุ์
ตัวผู้นะเนี่ย
ตัวผู้ปล่อย ปล่อยตัวผู้นะ
เนาะว่าแต่พวกกระโปรงกระปูกะถ้าตัวผู้กะกล้ามใหญ่
อืม
อืม
มันจะ
แล้วก็มีโซ
พุงใหญ่
มีโซยนี่โซยมัน
ใช่
นี่โซยมัน
เสื้อระขี้มัน
โซยมันน่ะเป็นแบบนี้ตัวผู้
ใช่
อืมมันโซยนะอร่อยคันตัวแม่นะมันสิฟ้าเป็นหมกใหญ่หมดเวิง อืมมัน
อืม
มันเซิงกันอะไรเนาะกระปู
เอามึงว่า
เอา
ยังบ่ได้เขายังบ่ได้วิจัยเบิ่งว่ากระปูมันเซิงกันแบบใด
ปะสิว่า ปะได้สมันเซิงกันนะปะนะ
จัก ปะอันนี้บางเทื่อมันก็ปล่อยน้ำเสือมันใส่ซื่อๆอืม
มาหะกันเอามันปล่อยเนาะ ตัวนี้ไข่ออกมาแล้วก็ปล่อยน้ำเสือใส่เนาะ
อืม
บ่ได้ผสมภายในนะมันผสมภายนอก
บ่คือป่าแบบสายพันธุ์ใหญ่ๆนี่ยังว่ามันเซิง
ผสมภายนอกเนาะ
อืมคือกบน่ะก็ก็ขึ้นไปขี่กันอยู่
ภายนอกคือกันฮะแต่ว่าถูกันฮะนะ
อืม เออ
ถูกันแล้วก็น้ำแตกนะ
ได้เลือด
อืม
ได้ได้ลูก
พวกนักวิจัยใหญ่
บัดคนเฮาผัดว่า
การเกษตรเดซ่า
คนพานี่ปีไปอยู่
เดี๋ยวๆๆ
อ่ะตกตกตก
บ่ได้ดอกไอ้ซิวเนี่ยปลาซิวลาย
เจ้าน่ะกระผูกเจ้าปล่อยปอมยาวพ่นเอื้อน้ำตื้นๆหนึ่งรูดลงอีกมันบ่เห็นมันพุ่งดิน
เก้าหน้าให้นี้
มันกินให้เจ้าอยู่
น้ำคิดเอาเบิดเลย
มันนา
สิเสียงดังแล้วอีนี่ปะบ่มา
เอาเออเด็กกลับมาถ้าสั่นกูเมื่อได้อะมึงเขาว่ากูเสียงดังบ่
<laughs> พี่มาหาเยี่ยมลาปิ
ยังมาแล้วก็ยังบ่ได้คือกัน
บ่
บ่
มึงอ่ะมึงว่าบุริน้ำหัวมึงดอก
นี่เครียดเลยว่าซำนี้กะเมื่อพ้องผัวเลยเนาะ
เออ
ให้เธอเชิญ
หัวมัน
เฮ้ย
ป๊าดข่าวตอนนี้นะออกแล้ว
พี่อ้ายพี่อ้ายพี่อ้าย
อย่าเบาน้ำมัน
พี่อ้าย
อย่าเบาน้ำผัว
<laughs> มันครึ้มแต่ว่ามันร้อนเนาะได้บ่เท้าได้บ่เท้าเท้าเอ้ย
มันต้องใช้เวลาและความอดทน
<laughs> ตกใจไปแล้ว
เขาเอามันสูงหน่อยเนาะ
กูยอมรับเลยว่ามึงใช้เวลาแล้วก็อดทนหลายอีหลีหลอนจนเหงื่อแตกปักๆมันก็ยังโธ
ความอด่ทนและยืนหนึ่ง
เห็นได้ง่ายเลยอยู่ บ่ทนแล้ว
มันบ่ได้
เออได้ได้เงินว่าจะปอนลงเลยนั่นนะ
มันกินมือบ่จักเท้ามันบ่ตุกบ่ติกเลยบ่นั่นเสียงปลาคอดังกบเลยทางใดพี่ว่าเสียงปลาคอดังกบโลดแก้วให้นี่นะ
ให้ได้
นี่เบิดความอดทนแล้ว
บริโภคน้ำอาหารได้
<laughs> นี่เสียงปลาคอดังกบโลดเฮ้ย
มันคือบ่มาอ่านมื้อนี้นะฮะ
ไป
เป็นให้ได้
หน้าไปเลิศลาย
ไปทางไหนอีก
ไปไปไปหน้าผู้ใหญ่เริ่มดิ
เอาไป
เอื้อเอื้อไปหน้าผู้ใหญ่เริ่มหน้าได้แล้วได้แล้วพุ่น
ได้อีกแล้ว
น่ะปลาเอื้อเป็นยังได้
เอ้าใช่ล่ะ
เดี๋ยวทำไมจะกินจุกล้วยกินเนี่ยอ่ะเด้
ก็ ตัวน้อยน้อย เออนับไปในเลือดอีกแล้วแบบนี้เอ้า มันสิได้กินบ่แนวนี้น่ะโอ้ย มันจะมาซุ่มแซ่อันตกป่ามาทอดว่ะ คือสิบ่ได้ดอก เบิ่งแล้ว นำนะก่อน นางว่าต้องใช้ความอดทนนางว่า ว่าลงเออ <laughs> ว่าว่าว่าลง เออเอา น่ะ พี่เสียงมันกบๆอยู่ เสียงมันน่ะมีเลยมันครับผม
นี่
เออ มันบ่กินมันก็จะ พยายามมาเรียนเราเนี่ย
กินบ่
เออนางบ่ให้มันเห็น
มันได้สิได้เห็นปลอมมันซะ
เอ้ามันก็ดึงเฮ้ย
เออดึงแล้วดึงแล้วปลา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 
นั่นไหนบอก
ปลาซิว โอ้โห
โอ้ย
กูดึงขึ้นอย่างรุนแรง
อีสาวเด้ซะ เนี่ย เท้ามันกินของมืออยู่
หลุนซ้ำหลุนหวย ซื้อแต่ปลาซิวนะให้นี่
นี่
มันตกซื่อๆป้าอยู่ในยุกนี่
เออไปทางพุ่นเลย นั่งเฮ็ดกอดจอดแกะแจะ <laughs>
มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้ปลาหยัง หากตอนนี้ยังบ่ได้จักโตอยู่
นางว่าต้องใช้ความพยายามและอดทนนางว่า
อ่าใจเย็นๆ
กูว่าคือสิเบิดความอดทนแล้วล่ะ
มันสิมันสิบ่บ่อยเบี้ยเนาะ
<laughs>
มันมีมันต้องบ่อยต้องบ่อยอันนี้แต่หยิบหยิบอยู่ มีแต่ปลาซิวบ่เฮ้ย
มันบ่หิวบ่
จะเบิ่งจนเหงื่อไหลไคลย้อยบ่ได้แหละค่ะเฒ่าจ้าเฒ่าๆเอ้ย
แต่ไปตึกอยู่น้องเขาแล้วเฮ้ย
อื้อ หาเฒ่าจ้าพูนๆไปย้อนให้นี่ ให้ใหญ่นี่
ไม่บ่ เสียงปากก็เกือบกับเกือบกับ
เสียงมันกบกับกบกับมันบ่กิน
เออมันเออมันนี่วันศีลมันบ่อยากกินเบ็ด
เออ
มันสิบ่
เออมันนี่ศีล
วันศีลนะเฒ่าสาวโอ้
ศีลแปดเจ้า แฮมแปดค่ำ
เฉพาะมันจะเฮ็ดบาปบ่โคโลขึ้นเนาะอยู่เวลาเนาะ ไปทางเมื่อกูรู้ตนมึงได้เนื้อเหงื่อไหลจด
นั่นแหละตัวหนึ่งชน
ไปทางนั้นไปทางนั้นไปเดินไป
เหงื่อไหลไคลย้อย ไปบ่ได้แล้วก็อย่า
มันก็ได้ปลาตาบอดตัวเดียวเนาะ
เออปลากระปัดตาบอดดอกกินเบ็ดนี่ก็ได้ คันปลาบ่ตาบอดมันก็คือสิบ่กินเบ็ดมึงน่ะ <laughs>
ปิ้งให้บ่ปล่อยนะคะ
สิปิ้งเด้อก็บ่ปล่อยแล้วกันนางว่านางสิบ่ยอมปล่อย
นี่สิบ
โอ้ย
มาไหม มาละมาไหม
มันบ่กินเฮ้ย
แต่กูว่านหัวอย่างนี้อีห่า
อือมันวันหั่นล่ะเจ้า มันไปหารถทางนั้น ว่าหน้าพญเลินก็แล้ว
พูด
พูนให้ใหญ่พูนมองเขาอ้อมมันผ่าแยงไว้น่ะมันจ่อลงโลด รับรองได้ โอ้ย อ้าวเด้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อาจารย์แค่จอนจอนจอนแค่จอน
ให้นี่บ่
เออนั่นแล้ว เหงื่อน่ะก็บ่ลงอีก อืม มันดึงบ่ ปะปะปะมันบ่กินกับมื้อเถาะ
ไม่ยอมแพ้
ไม่ได้ยอมค่ะ
ยังไม่ยอมอีกอยู่
ไม่ยอมค่ะ พี่ว่าพี่เฮ้ย พี่ว่าพี่
เจนแล้วเจ๊ข้างคู่นะ
คือมันรีบๆอยู่
ยืนจนน้ำสิกัดตีนแล้วก็ยังบ่ได้อยู่
อืม
บ่มีกำลังใจไปไหนบ่
<laughs>
ให้กำลังใจฉันเลย
โอ้ย ไปเถอะกูเมื่อยเลยแหละ
เอาอย่าพากว่า
มันบ่ได้สิจะหยัง
เดี๋ยวมันกำลังดึงนี่กำลังดึงนี่
อ่ะมันดึงเอา ดึงขึ้นไหม ฮะ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้
แน่
อ่ะจนร้อน ไม่ใช่เหยื่อละบัดนี้ เอาเหยื่อยังเอามาให้แน่ลูกคุณ
ด้วงคูณเลย พูนน่ะด้วงเป็นตาแซ่บกระดกกระเดี้ย
เนาะพนันปลายังบ่อยากกิน
มึงก็ยังบ่กินเนาะ
เบ็ดตัวนี้บ่มานเด้อบ่คือเบ็ดตัวนั้น
อืม เป็นน้ำเบ็ดเลยเนาะ
แต่จักตก เป็นน้ำเบ็ด
กินแล้วก็บ่อยู่บ่
เขากินจนร้อนก็ยังบ่อยู่
ผู้ใดมา ตุ้ยตุ้ยปะ ตุ้ยตุ้ยก็บ่อาจมาละ อืมเบิดแต่หัวอาหารน่ะนะ ว่านลงว่านลงมันเลยบ่กินฮอดเบ็ดมันกินแต่หัวอาหารแล้วมันก็ยา
เพื่อลงเรียนมันก็ตัวใหญ่
ไอ้ก็มันบ่กินให้มึงอะเด้ เฮ้ย กินยังแก้ว ได้บ่บ่เอื้อ เบิดความพยายามแล้ว เจอตัวเหือแตกปักๆก็บ่ได้ กินบ่
ตอนมากๆ
จอดมับมับ
ป่านะมีนะแต่มันบ่กิน
ป่าน่ะมีแต่มันบ่กิน สองนางเขาก็มา จะคัดสิเมื่อเลย นั่น หลอนซื่อๆบ่ หลอนซื่อๆโอ้ยไปเฮ้ย ฉันบ่ไหวแล้ว ปลาเค็งน้อยตัวเดียวนี่ โอ้ยจะเปิด อืม นี่ศพปลาเค็งน้อยตัวหนึ่งค่ะ
มือแล้วว่าเราไม่ได้ไปหากันเนี่ย
จักเท่านั้นแหละ
มาไม่ไปเด็ก
มาอยู่ก็ได้
โอ้ย เขาบรักยามบ่เฮ้ย
แต่มีเยอะนะพอได้ปนอยู่
เขาบรักยามบ่
บ่แล้วเฮากับ
อ่ะพี่ไอ้
อยู่กันผู้ซ่าอย่างมันหยาบแล้วแหละ
อืมคนบ่มี
เอาใส่กระซัง
แม่นใหญ่
ปล่อยลงน้องนั้น
นายโลด
ปล่อยลง
คิดได้ตัวได้ละกินโลด
โอ้ยกลัวเขาสิคิดได้จนจะ
มันที่ได้เขาก็ไม่ได้กิน
เอามาเฮ้ยทงเลยสิเอาให้ใส่
เออ
คอยว่าคิดได้ตัวได้ละกินโลดมันจังบ่ยาก
อือถ้าเกิดว่าจะไม่ให้เธอกินอะไรนี่
เอามาใส่นะตุ้ยเอามาใส่มาซอยเราทำ
ซอยไม่ใส่นะ
นะ
ก็ให้เอาทั่วดิน
มาได้ มันบริคม
อยู่ในอันนั้นนางว่าในทางนะ
เจ้าบ่กินใส่
นาง
โอ้มี
ใครบ่กินใส่นะ
คอยนี่ละ
โอ
เป็นหยัง
มัน้สุก
ยาก
กินแต่ไส้ดิบ
ยาก
กินแต่ไส้เลื่อน
คิดแต่ใส่ตันตัน
ไปมา มาหากิน
บ่กินก็จะกินฉันจะกิน
เป็ดถูกกันมากินใส่
ไอ้
เอง
มาเล่นอยู่เพื่อนถูกไปหาส้มแมงหมู
เบ็ดนะคันคันผู้ซ่าหยาบมาเขาหยาบแล้วแหละมันก็จังไรดีเขาหยาบยาที่
พี่น้องคะมานี่เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ
หมู่บ่ไปหากับมาเล่นน้ำหมู่แหน่เห็นว่าก็ได้
ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะเด้อไปแล้วจ้าสวัสดีค่
มาคันว่างเลยสิไปอยู่เห็นเห็นเล่
สบาย
ะ
นเลยอยาก
บ่มีบ่มี
ดี
ไปอยู่
บ่มีเอ้ยเอ้ย
จะใส่ละโค้งมามา